สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ แปด กันยายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ ศูนย์เจ็ดห้าสิบ นาทีนะครับ อ่ะ เล่นลูกกลิ้งนะครับ ผมจะอธิบายเท้าความนิดนึงนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ เพื่อนๆบางคนถามว่า พี่ผมเล่นมาตั้งนานแล้ว เล่นมา สองสาม เดือน หรือเล่นมา สี่ห้า เดือนก็แล้วแต่ เล่นเป็นประจำ แต่ทำไมซิกแพคนะครับ กล้ามเนื้อหน้าท้อง ผมทำไมไม่ขึ้น ทำไมมันยังเรียบแบนเหมือนเดิม ผมกำลังมองว่าอย่างนี้ครับ ผม ผมว่าร่างกายของคนเราสรีระของคนเราเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับ กล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยจะแตกต่างกันไป บางคนบางท่านเอาในส่วนตัวผมนะครับ ส่วนตัวผมเล่นอยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ประมาณนั้นนะครับ เกือบสับเกือบเดือนนะครับ ซิกแพคก็ขึ้นแล้วนะครับ นะครับ เล่นลูกกลิ้งนะครับ คือ ตั้งแต่หุ่นผมเริ่ม น้ำหนักได้หุ่นเพรียวหุ่นผอมเนี่ย มันก็เริ่มมีซิกแพคนะครับ เริ่มเห็นได้ชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังมีความอ้วน ก็จะไม่เห็นซิกแพคนะครับ ผมว่าซิกแพคมีทุกคนแต่ว่าบางคนบางท่านไม่มีไม่มีจริงๆครับ ผมดูจากหลายๆคลิปของเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นมานาน มันไม่มีจริงๆ แต่มันเพราะเหตุใดต้องถามผู้รู้หรือว่าระดับแพทย์หมออาจารย์หรือเปล่าครับ แต่ผมสังเกตตัวเองในส่วนตัวผมนะครับ ผมเล่น เป็นประจำนะครับ ผมผมแค่อาทิตย์สองอาทิตย์มันขึ้นแล้วครับ มันขึ้นแล้วนะครับ แค่เราควบคุม อาหารควบคุมน้ำหนักเราได้ น้ำหนักเราทรงตัวหุ่นอย่างนี้นะครับ จากน้ำหนัก เก้าสิบ กิโลอ้วนๆครับ ผมควบคุมอาหารอยู่ สาม เดือนนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังในแต่ละคลิปที่ผ่านมาแรกๆนะครับ ช่วงนี้ผมเล่นมาได้ สิบ เดือน ควบคุมอาหารอยู่ สาม เดือน เดือนออกกำลังกายร่วมด้วย หนักมื้อเช้า เบามื้อเที่ยง ละมื้อเย็นในส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายทุกวัน เล่นลูกกลิ้งทุกวันเช้าเย็นเลยนะครับ เล่นเช้าเย็น ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายหนัก การออกกำลังกายหนักคือการทำให้ตัวเองเนี่ย ฮิส ออกกำลังกายจนตัวเอง เหนื่อยอย่างนี้ไม่ใช่ ทำเท่าที่เราทำได้ ทำเท่าที่เราทำไหวนะครับ แค่นั้นเอง และหยุดพัก แล้วมาเล่นอีกยกต่อไปนะครับ ขอให้เราเล่นเป็นประจำนะครับ แค่นั้นเองนะครับ การออกกำลังกายในส่วนตัวผมนะครับ ทีนี้เราออกเป็นประจำควบคุมอาหารร่วมด้วย แล้วเราก็จะได้ศักยภาพและมีประสิทธิภาพของร่างกายเรานะครับ มีส่วนดีของร่างกาย แต่ถ้าเกิดว่าเราออกจนร่างกายเราฮิตจนเจ็บกล้ามเนื้อปวดระบมไปหมด เอาแต่พอดีนะครับ รู้สึกปวดก็ ออกเบาๆแต่ว่าออกทุกวันนะครับอย่าหยุดนะครับอย่าหยุดพอมาเจ็บไม่ไหวแล้วไม่เอาไม่เล่นอันนั้นคือผิดนะครับการออกกำลังกายไม่ว่าจะออกกำลังกายท่วงท่าไหนก็แล้วแต่ มันจะมีอาการเจ็บมีผลข้างเคียงอยู่แล้วครับผมเพราะร่างกายเราจะเป็นเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดไปปุ๊บก็เหมือนการเริ่มต้นใหม่เราก็ไปไม่ถึงจุดนั้นสักทีพอเราอยู่ตัวปุ๊บมันก็เป็นอะไรที่เหมือนพี่ๆเขาที่หุ่นสวยๆน้องๆที่หุ่นสวยๆทุกคนนักกล้ามนักอะไรก็แล้วแต่เราอยากได้หุ่นแบบไหนนะครับแต่ผมก็ไม่อยากจะได้แบบ <laughs> กล้ามโตๆอะไรขนาดนั้นแต่แต่คนชอบเนาะแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบผมชอบแบบแค่นี้แหละนะครับแค่ ให้ ความดันคงที่นะครับน้ำตาลในเลือดคงที่ควบคุมไว้อยากได้หุ่นแค่นี้ครับเอาแต่พอดีนะครับก็เลยเป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับขอบคุณครับ